เอาขนมมาอบในเครื่องทำวาฟเฟิลชิ้นไหนจะรุ่ง ชิ้นไหนจะร่วง มาดูกันจ้า ชิ้นแรกเราก็จะมาลองเป็นชีสโทสต์กันก่อนนะคะ ไปดูกันว่าหน้าตาน้องจะออกมาเป็นยังไง โอ้ชีส ใส่เตาเลยค่ะ ใช้ไฟแรงประมาณเบอร์ห้านะคะ ช่วยน้องหน่อย ไหนขอแอบดูหน่อย ว้าว ขอเกรียมอีกนิดนึงนะ เราปิ้งน้องมาแล้วประมาณสามนาทีนะคะอ่ะมาแอบดูอีกแล้วโอ้ ว้าวเยอะมากเลยชีส อร่อยแน่นอน สวยงามด้วย ว้าวว้าวว้าว กรอบนอกนุ่มในชีสเยิ้ม ผ่านจ้าชิ้นนี้ อ่ะชิ้นต่อไปเบอริโต้แฮมชีสอ่ะเอาใหม่เบอริโต้แฮมชีสจ้า มาดูกันว่า จะออกมาเป็นยังไงเนาะ ไหนดูสิ อ่าแป้งน้องก็จะเป็นแบบนี้นะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใช้ไฟเบอร์ห้าเหมือนเดิม ช่วยกดหน่อย อ่ะได้เวลาแล้ว โอ้ กลิ่นเม็กซิกันลอยออกมาเลยจ้า ว้าว แล้วลายสวยด้วยนะ ได้ครึ่งวาฟเฟิลเนี่ย น่ากินใช่ไหมล่ะ ผ่านจ้า อ่ะต่อไป double ครัวซองแฮมชีส double ก็คือได้สองชิ้นนะเจ้า มาพอกันแล้วเจ้า มาดูกันว่าหน้าตาน้องจะเหมือนครอฟเฟิลไหม ครอฟเฟิลสูตรฮิต มาจ้า อู มาเต็มจ้าทั้งแฮมทั้งชีส ใส่ลงไปจ้า น้องก็จะอ้วนๆหน่อย ก็ช่วยน้องกดหน่อยนะ แป๊บนึง อืม มาจ้า มา อู มาอีกแล้ว น่ากินจริงๆด้วย ค่ะ พักน้องบนตะแกรงแป๊บนึงให้แป้งน้องกรอบหน่อยนะ โอ้ยเสียดายชีส ผ่านจ้า ต่อไป อุ้ย อะไร มันคือ บ้า บิน บิน บ้า ของยอดฮิตตอนนี้ มาจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ตอนแรกก็อยู่ในฟรีซนะ แล้วก็เอามาให้น้องนิ่มๆหน่อย แล้วค่อยมาใส่เครื่องนะจ๊ะ เอาออกไปประมาณสองนาทีมาเปิดดู ใช้ได้ กลับน้องนิดนึง กลับไปไหน กลับบ้าน ยังไม่กลับ ยังไม่ได้กิน อากาศจ้า รออีกสักนาทีหนึ่ง รอ หนึ่งนาทีผ่านไป ว้าว น่ากินจริงๆ น่ากินจริงๆนะ ผ่านจ้า บ้าบิน สุดฮิตเลย อ่ะ สุดท้าย อ่ะ อืม ขนมเข่ง แช่ฟรีซมาประมาณก็เกือบสองอาทิตย์อ่ะ ออกมาหั่นๆนิดนึงให้น้องบางๆเนาะ แกะเปลือกด้วยจ้า เดี๋ยวมีดพะเลิดใส่มือจ้า อ่า ไส้เค็มทั้งคู่นะ ตัวนี้ ขนมเข่ง ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ อ้าวเหมือนไข่ดาวเลย เอ้ย เหมือนไข่ต้มเลย อ่ะ สีดำบ้าง สีดำน่าจะเป็นข้าวเหนียวดำนะ ชึชึ ชึ ชึ ชึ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  ชึบ โอ้ย สวยงาม มาจ้า เอามาลงเครื่องกันเลย เอาสีดำซึ่งสวยงาม เอาลงไปก่อน เพื่อจะรอด อ่ะ ตัวนี้ลดไฟนิดนึง น่าจะประมาณเบอร์สองหรือเบอร์สาม แล้วก็ใช้เวลาแค่สองนาทีพอ ว้าว มาแล้วจ้า โอ้หนืด หนืดค่ะ ไส้แตก ไส้แตกจ้ะ หนืดจ้ะ เหนียวจ้ะ แต่ก็น่าจะอร่อยอยู่นะ เดี๋ยวรอดู สีขาวต่อจ้ะ อ่ะ ไข่เค็มพี่ ไข่เค็มพี่มาลงละ เละ เละค่ะ เละตุ้มเป๊ะ มา อ่ะ ดูสภาพจ้ะ ไม่ขออธิบายนะคะ อธิบายตามรูปค่ะ เหนียว หนืด ยืด ไส้แตก แต่ ลองไปกินก่อน เดี๋ยวลองชิมก่อนละกันเนาะ ค่ะ อ่ะ เครื่อง เครื่องพี่ เละจ้ะ อันนั้นมาลองชิมกันสิ สภาพเละค่ะ ติดทุกอย่าง ติดทุกอุปกรณ์ยกเว้นติดใจ แต่ต้องลองชิม อืม แต่เจ้าของเขาทำมาดีค่ะ ขนมเข่งเจ้านี้ แต่คราวหน้าแนะนำไปอุ่นแบบอื่นดีกว่า ไม่ต้องมาเข้าเตาวาฟเฟิลนะคะ โอเคค่ะ